สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม eieiko คัตสึกิคนเดิมคนนี้นะครับ และในวันนี้นะครับผมจะมาพากย์ศึกดวลนะครับ ในศึกดวลเซิร์ฟ109 110 นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นศึกดวลฮีโร่และศึกดวลฝั่งปีศาจนั่นเองครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดแค่เฉพาะรอบชิงชนะเลิศนะครับของฝั่งฮีโร่และฝั่งปีศาจนั่นเอง โอเคสำหรับฝั่งปีศาจนะครับนี่เรามาดู line up ของฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับคุณ BGLS ก็จะมี โบลอนนะครับ4ดาวนะครับโกคัสึ4ดาว ยุงแดง 5 ดาว เกียโร 5 ดาวอาชูล่าคาบุโตะ6ดาว และก็ตามด้วยสุดท้ายดรจีนัส5ดาวนั่นเองครับผมสำหรับฝั่งขวามือนะครับคุณซอรี่นะครับก็จะมีโบลอส5ดาวโกคัสึ5ดาว ยุงแดง 5 ดาวครับด้วง 5 ดาว เกียโร4ดาว แล้วก็ตามด้วยนกฟีนิกแมนนะครับ4ดาวนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับสำหรับศึกดวลฝั่งปีศาจนะครับ พอจบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูศึกดวลฮีโร่ต่อนะครับไป สำหรับศึกดวลปีศาจนะครับ ฝั่งคุณ BGLS ก็ได้เปิดก่อนนะครับเกียโรเกียโรก็ได้ ultimate skill เปิดเข้ามาก่อนหนึ่งทีว้าว ultimate skill เข้ามา4ล้าน1แสนแล้วก็ลดเกจเลือดทั้งหมด 25%แล้วก็ตามด้วยยุงแดงครับไล่โจมตีตามด้วยโบลอยครับ ultimate skill เข้าไปใส่หน้าโกเคสึตามเตะเข้าไปยอดหน้า4ล้าน8แสนตามด้วยโกเคสึครับหมัดโกเคสึ ultimate skill สวนเข้าไปหนึ่งที2ล้าน9แสนตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งทีใส่โกโอ้เกียโรเกียโรยุงแดงสวนกลับคืนมาครับโจมตีพริบตาเดียวโอ้โหเข้าไป5ล้าน7แสนดรเจนัทล่วงไปอยู่กองกับพื้นแล้วครับแล้วก็หงลูกไฟครับ ultimate skill ใส่แถวหลังเข้ามาหนึ่งที1ล้าน4แสนแต่ถือว่าเบามากแต่ยุงแดงไล่โจมตี1ล้าน3แสนแต่ก็ยังถือว่าเบาอยู่ดียุงแดงโจมตีธรรมดาครับไล่โจมตีมาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ต่อยมาจากอาชูล่าคาบุโตะและยุงแดงของคุณ BGLS ก็ไล่เข้ามา3ล้านครับตามด้วยอาชูล่าคาบุโตะหมัดฮุกเลิศพัดสีบเด้งขึ้นไปหนึ่งที แล้วยุงแดงไล่โจมตีใส่โบลอส2ล้านแต่โบลอสก็ยังถึกอยู่ครับตามด้วยรอบที่2นะครับโอ้โหใส่ลูนเข้ามาหนึ่งทีแล้วตามด้วยคิวบิกพันไลจากเกียโรเกียโรบัม2ล้าน2แล้วก็ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีป้ามยังติดไม่ยอดท้อถือว่ายุงแดงตัวนี้นะครับยังอึดมากก็ตามด้วยลูกเตะราชันเตะเข้าไปยอดหน้า1ล้าน7แสนแล้วก็เตะลงมาอีกที3ล้าน2ยุงแดงไล่โจมตี2ล้าน8แสนนะครับตามด้วยโกเคสึหมัด ulti บามโอ้โห6ล้าน8แสน6แสน8นะครับไม่ใช่6ล้าน8แสนแต่อย่างใด <laughs> ตามด้วยหงลูกไฟครับของคุณซอรี่นะครับ ultimate skill เพลิงบรรลัยกัน2ล้าน1แสนครับตามด้วยยุงแดงครับไล่โจมตีธรรมดาเข้ามาครับ1ล้าน8แสนแล้วก็ต่อยไปจากอาชูล่าคาบุโตะและยุงแดงครับไล่โจมตีไป1ทีปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยจบอย่างรวดเร็วนั่นเองครับสำหรับคุณ BGLS นะครับก็ได้รับชัยชนะไปนั่นเอง ในส่วนของฝั่งฮีโร่นะครับนี้เราก็จะพามาดูนะครับสำหรับฝั่งฮีโร่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมี line up ตามนี้นะครับซิลเวอร์แฟง3ดาวซอมบี้แมน4ดาวหมาเฝ้าบ้านแมน4ดาวทัตสึมากิ4ดาวดาร์กชัย5ดาวแล้วก็ตามด้วยเจนอต5ดาวนั่นเองครับผมและก็มาดูฝั่งขวามือนะครับผู้ท้าชิงนะครับก็จะมีหมาเฝ้าบ้านแมน4ดาวซอมบี้แมน4ดาวมูเมงไลเนอร์5ดาวเจนอต4ดาวดาร์กชาย5ดาวและก็ตามด้วยตัวสุดท้ายกาโล5ดาวนั่นเองครับผมคราวนี้นะครับเราก็มากดดูนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูทุกคนก็อย่าลืมเชียร์นะครับว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นผู้ชนะนั่นเองกดไป คราวนี้นะครับเรามาดูสำหรับมูเมงไรเดอร์นะครับฝั่งสีแดงนะครับได้เปิดก่อนนะครับค่อนข้างเร็วมากคราวนี้บับบูเมงไรเดอร์1จัสติกแคชเข้าไป1ทีครับแล้วก็ ultimate skill จากฝั่งซ้ายมือระเบิดปืนจากกลยิงเข้าไปใส่ฝั่งขวามือป้ามโอ้โห15 ล้านก็ถือว่าแรงมากนะครับแล้วก็ติดไม่ดับจากซอมบี้แมนตามด้วยเจนอสครับจากฝั่งขวามือ ultimate ลาเซนโชโตโกยระเบิดปืนจากกลยิงเข้าไป1ทีใส่ฝั่งซ้ายมือครับ17 ล้านแรงกว่าฝั่งซ้ายมืออย่างเยอะครับแล้วก็ตามด้วยหมาฟ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าแฟตทะลวงขอมือเข้าไป1ที4 ล้าน2แสนครับหมาฟ้าบ้านแมนยังยืนอยู่ได้กาโลสับเข้าไป2 แสน 4ถือว่าเบามากนะครับแล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิครับ ultimate skill ยกหินทำลายฟ้า2 ล้าน8แสนนะครับโอ้โหกาโลล่วงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยิงไปจากซอมบี้แมนตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนครับแฟตทะลวงคืนกลับมา1ทีใส่แถวหน้าปามโอ้โหเข้าไป4 ล้าน 3ขนาดมีโล่ดูดซับนั่นนี่ครับแล้วก็ตามด้วยต่อยต่อยธรรมดาเข้าไป1ทีและก็ต่อยต่อยคืนมาครับจากดักชายและก็ตามด้วยระเบิดปืนจากกลจากฝั่งซ้ายมือครับแต่เปิด rune ไปก่อนหนึ่งทีระเบิดปืนจากกลก็ตามเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โห8 ล้าน2แสนดักชายล่วงไปนอนกองกับพื้นคราวนี้แฟดทะลวงครับสวนกลับมาใส่แถวหน้าหมาเฝ้าบ้านแมนจะรับได้หรือเปล่าโอ้ยังรับได้อยู่ครับเพราะมีติดไม้ยะทอตามด้วย ultimate skill เลื่อนหินทำลายฟ้าครับจากทัตสึมากิบามโอ้โหเข้าไป2 ล้าน 2ครับผมถือว่าแรงมากแล้วก็ตามด้วยเจนอสครับฝั่งขวามือ ultimate skill ระเบิดปืนจากกดยิงเข้ามาหนึ่งทีเปี้ยงโอ้โห13 ล้าน4 target แรงมากโอ้โหแล้วก็ตามด้วยสะบั้นแขนครับจากซอมบี้แมนยิงเข้าไปปัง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 เปี้ยงมาเพราะบ้านแมนจะอยู่ไม่อยู่แล้วครับคราวนี้ก็ตามด้วยดาร์คชายจรวดอันรอยเหินฟ้าแล้วก็ทุ่ม suplex ลงมา 190,000 ครับตามด้วยเจนอสฝั่งซ้ายมือครับลาเซนโชตะโคระเบิดปืนจากกลยิงเขาไป1ทีโอ้โห3 ล้าน 4แสนยังอยู่ได้ครับเจนอสยังอึดมากครับแล้วก็ตามด้วยแฟตทะลวง ultimate skill สวนกลับไปหนึ่งทีป้าม3 ล้าน 7แสน ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็ได้รับชัยชนะไปนั่นเองครับผมโอ้โห ถือว่า โหดมันมากครับผมแต่ว่าสำหรับฝั่งปีศาจก็ <laughs> มันก็ขาดรอยกันเกินไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับeiko คาซึกิคนเดิมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับกับการพากย์ศึกดวลฮีโร่และปีศาจนั่นเอง bye bye ทุกคนครับผม